สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆหวยนะครับ ช่องหวยลาวทุกๆท่านกันเลยนะครับเนาะก็มาพบมาเจอกันนะครับ เหมือนเดิมเป็นประจำในทุกๆงวดช่วงเวลานี้นะครับเป็นยังไงบ้างครับ หลังจากที่ได้ดู2สูตรเนาะ มีอยู่สูตรหนึ่งนะครับที่คำนวณผิดพูดผิดไปนะครับ หรือว่ามันจะเป็นตัวที่ผมพูดผิดนั่นแหละ หรือว่าสูตรที่ผิดนั่นแหละที่จะมานะครับเนาะก็ยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับสูตรรู้สึกว่าจะคำนวณได้อีกตัวหนึ่งนะครับคำนวณได้9เนาะไปเขียนเป็น3เฉยเลยนะครับเนาะ มันไม่เหมือนกันเลยนะครับเนาะนะครับขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ช่วงนี้บางทีมันอาจจะเบลอๆนะครับคิดตัวเลขบางทีอาจจะมึนๆในหัวนะครับยังไงก็ผิดพลาดยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ เหมือนในหวยลาวพัฒนาในงวดที่แล้วนะครับ เสียดายนิดเดียวนะครับเนาะซึ่งอุตส่าห์จับให้ผมก็แปลกเหมือนกันเนาะผมก็ให้ไป6ในหลักหน่วย แล้วทำไมไม่ให้เด่น6มาซะเลยเนาะ นะครับ ก็จับให้นะคิดว่า6จะมาในหลักหน่วยก็มาจริงๆด้วยนะครับแต่ไม่คิดว่าจะมาเป็นใน36เลขตัวเดิมนะออกเลขเดิมนี่ก็พลาดไปนะครับเนาะ นะครับไม่เสียใจหรอกนะครับเนาะออกมาเลขเดิม เพราะว่าสุดความสามารถแล้วนะครับสำหรับในงวดเมื่อกี้ สำหรับใครที่ไม่ชอบในชุดสรุปแบบนี้ก็อาจจะดูในสูตรก่อนหน้านี้ก็ได้เนาะมีสูตรที่เข้าก็มีอยู่นะครับสูตรที่หลุดก็มีนะเป็นว่าเป็นในสูตรเก่านั่นแหละนะยังใช้ในสูตรเก่าอยู่นะครับแล้วก็ในสูตรที่ผมทำไว้หลังบ้านก็มีนะครับที่ทำไว้ยังไม่ให้มาดูนะยังไม่ได้เอาออกมาดูนะบางทีนี่ทำไว้พอเอาลงปุ๊บก็หลุดปั๊บนะ <laughs> เหมือนหวยไทยนะครับเนาะหวยไทยในที่ชัยลงเฮงนะครับชัยลงเฮงก็จะเป็นในสูตรคำนวณไว้หลังบ้านแหละนะบางทีเอาออกมาก็มันก็หลุดก็มีเข้าก็มีก็ตามนั้นนะครับยังไงก็ฝากไปดูเป็นกำลังใจให้ด้วยที่ชัยลงเฮงหวยไทยนะครับจะไปสรุปในชุดล่างให้แล้วนะครับงวดนี้ล่างต้องแตกบนก็ต้องแตกแต่ก่อนจะไปแตกหวยไทยเอาหวยลาวก่อนนะครับเนาะซึ่งในงวดที่แล้วนะครับหวยลาวผมลืมไปนะครับเนาะ เสียดายนะครับหงุดหงิดตัวเองเหมือนกันในงวดที่แล้วนะครับซึ่งก็ผมก็ไปเอาแค่เลขธูปนะครับที่จริงมีเลขปิงปองนะครับมีเลขปิงปองที่ผมไปจับนะครับที่วัดสมานนี่ก็ไปบ่อยอยู่นะครับเนาะก็ไม่รู้ยังไงนะครับวันนั้นนี่ได้เดินเข้าไปปกติไม่เคยไปไหว้ตรงนี้ไม่เคยไปขอโชคขอลาภตรงนี้วันนั้นได้เดินไปนะครับก็ตามคลิปนี่แหละนะครับเนาะ ก็ไปล้วงลูกปิงปองนะครับผลปรากฏว่านั่นแหละออกหวยลาววันจันทร์เสียดายแห้งครับไม่ได้เอาลงมาให้เบิ่งนะครับเนาะลืมขอโทษขออภัยลืมมานึกได้โอ้หวยออกโอ้ยถ้าลงแต่ว่าถ้าลงไปไม่รู้ว่าจะซื้อหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันเป็นเลขเดิมแต่ก็บางท่านก็นำไปจับถูก3ตัวก็มีนะครับเนาะในที่สูตรที่เป็นในสูตรบนเนาะที่แยกออกมานะครับเนาะอ่ะก็เสียดายนะตามคลิปเลยแหละนะครับเราได้ดูกันหรือว่าจะซื้อตามในงวดนี้อีกอ่ะใครอยากจะตามในงวดนี้หรือจะตามในเลขธูปตัวเดิมก็ได้นะก็ลองนำไปเสี่ยงโชคไปลุ้นกันดูนะครับก็เดี๋ยวในไลฟ์สดเลขธูปก็มีเหมือนเดิมนะครับในเวลาช่วงเวลาใกล้ๆน่าจะช่วงเวลาเดิมนั่นแหละในที่เพจนะเพจชัยดวงเฮงก็เข้าไปดูในไลฟ์สดเลขธูปกันได้นะครับเนาะอ่ะก็สำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะก็แสนซับแล้วนะครับเนาะอ่ะยังไงอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม อ่ะ เต็มที่ครับงวดนี้ต้องมานะครับ ก็ในวันที่ 24 สิงหาคมนะครับเด่น รักพี่เสียดายน้องนะครับ3ตัวเลยครับในตัวเด่นในงวดนี้ ก็มีเน้นรูดวิ่งฟันให้เหมือนเดิมนะครับซึ่ง วันนี้นะครับชอบในที่ในเลขนี้ นี่นะครับชอบในเลขนี้นะครับใครชอบก็นำไปจับ นะครับนำไปติดไว้ก็ได้นะสำหรับในเลขนี้ ก็ขอให้โชคดีแล้วกันขอให้เฮงๆปังๆกันแล้วกันนะครับเนาะสำหรับในเลขนี้ใครนำไปวิ่งไปรูดนี่ก็ขอให้ มาเนาะงวดที่แล้วหลุด ก็ย้ำไว้ก่อนนะครับสูตรมีเข้ามีหลุดเด้อนะครับเนาะผมหลุดทั้งหลุดเป็นเดือนก็เคยมีมาแล้วนะครับเนาะสำหรับในหวยลาวพัฒนานี่นะครับแต่ยังไงก็ขออย่าให้หลุดเหมือนในครั้งที่หลุดเป็นเดือนแล้วกันนะครับขอให้กลับเข้ามาเฮงปังๆนะครับจับคู่ในศูนย์ก่อนเลยนะครับก็จะเป็นที่ใน 0 2 0 3 0 5 แล้วก็ 09สำหรับใน4คู่แรกนะครับใครชอบก็นำไปจับนำไปติดไว้นะครับยังไงก็ขอให้เฮงขอให้ปัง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  <laughs> โอ้ยอย่าเด็กกับหัวเด้เลขนี้เนาะ โอ้ยกลับหัวนี่เครียดเลยเลยที่ศูนย์ตามให้เด่นเลยเด่น นะใครชอบก็นำไปจับไว้นะครับต่อไปในเด่น9ก็จะเป็นในที่ใน9 2 9 3 4 5 4 3นี่แหละ8คู่ งวดนี้ผมว่า ใน3ตัวบนเนี่ยมันอาจจะเป็นเลขพี่เลขน้องก็ได้นะครับภายใน2คู่ที่เป็นเลขพี่เลขน้องนะครับอีกตัวหนึ่งมันจะเสริมมามันอาจจะไม่เป็นเลขพี่เลขน้องนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวมาดู3ตัวแล้วกันที่ผมจับให้นะครับมาเลขพี่เลขน้องในบนยังไงนะครับก็ช่วงนี้สูตรน่าจะเลขพี่เลขน้องแหละนะครับ ส่วนในตัวกันเด้อใครไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับ ตัวกันก็จะเป็นในที่ใน01แล้วก็94 นี่แหละนะครับเนาะ ก็ใครชอบก็นำไปจับนำไปติดไว้แล้วกันนะครับ วันนี้วันที่24นี่ 24/8นี่ เนาะ24 28หรือ48ที่ใครชอบก็นำไปจับไว้ด้วยสำหรับวันนี้วันที่24นะครับเนาะเดือน8ตามนั้นนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในที่ใน3ตัว3ตัวนะครับ3ตัวนี่ก็จะเป็นในที่ใน4 4 0 9 0 4 5 4 3 9 1 0 5นั่นแหละ หลักพี่เสียดายน้องจะตัดไปนี่ก็เสียดายนะครับที่ผมบอกว่าเป็นเลขพี่เลขน้องใน3ตัวยังไงมันอาจจะเป็น09หรืออาจจะเป็น45หรืออาจจะเป็น43เลขพี่เลขน้องมาข้างหน้าหรือจะเป็น มาข้างหน้าแบบนี้10เนี่ย หรือจะเป็น เป็นมาหรือมันอาจจะมาอย่างนี้ก็ได้4 3นี่เลขพี่เลขน้องมาแล้วก็อีกตัวหนึ่งนี่อาจจะเป็นเลขนี้ก็ได้อันนี้ผมสมมุตินะครับเนาะ มาเลขสมมุติเท่าไหร่ นี่แหละมันจะเป็นเลขพี่เลขน้องแบบนี้แหละนะใครชอบก็นำไปจับนำไปติดไว้กันเด้อก็ขอให้เฮงเฮงขอให้ปังปังแล้วกันนะครับก็สำหรับในเม็ดเดียววันนี้นี่ เลขมันออกตัวเก่าบ่ เอาเลขนี่แหละ เนาะใครชอบก็นำไปจับนำไปติดไว้นะครับเนาะก็ขอให้เฮงเฮงปังปังแล้วกันนะครับเนาะ ใครไม่ชอบก็ผ่านได้เด้อเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เอาเน้น4คู่ทีนี้นะครับเนาะ เน้น4คู่ ก็เผื่อจะโชคดีเหมือนในงวดนั้นนะครับที่เข้า3ตัวมาในเด่นในเน้น4คู่นะครับก็จะเป็นที่ใน03 05 09แล้วก็93นี่แหละนะก็เผื่อจะโชคดีถูกใน4คู่นี้ก็ลองนำไปจับนะครับใครชอบใน4คู่นี้ก็ลองนำไปจับนำไปติดไว้นะครับยังไงก็ขอให้0มาแล้วกันนะครับรู้สึกว่า ถ้าผมไปคำนวณสูตรนั้นใหม่มันน่าจะได้เด่น9น่าจะมีคู่ในประมาณนี้แหละนะครับเนาะสำหรับในสูตรที่ผมคำนวณผิดนะเป็นสูตรบนนะ ก็ไม่แน่นะสูตรที่คำนวณผิดนี่มันอาจจะมาเข้าก็ได้นะ แต่มันไม่เข้าไงเหมือนในงวดที่ผมทำผิดงวดนั้นนะมาที่เข้า99นั่นแหละนะครับมาแบบเดียวกันเลยในงวดนั้นนะ หวยเลขที่บอกเด่นเก่าที่มือนี้ เอานะครับคนจะถูกเนาะซื้อตัวไหนก็ถูกไม่จำเป็นต้องไปซื้อเยอะจับไปหลายตัวนะครับเอาไปดูเป็นแนวทางนะครับสำหรับในหวยลาวพัฒนานะครับผิดถูกยังไงนี่ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับถ้าถูกก็ยินดีด้วยนะครับถ้าผิดพลาดยังไงนี่ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับก็ขอให้ผลบุญที่เราได้ทำบุญร่วมกันนะครับก็ขอให้สมาชิกเฮงๆปังๆรวยๆนะครับขอให้แตก2ตัว3ตัวเหมือนในงวดก่อนนะครับแล้วก็ขอให้โชคดีใครที่ไม่เคยถูกก็ขอให้ถูกก็ขอให้โชคดีกันในงวดนี้ใครที่เคยถูกอยู่แล้วงวดที่แล้วอาจจะถูกนิดเดียวอาจจะถูกแค่นี้ งวดนี้ก็ขอให้ถูกแค่นี้ ถูกหลายเด็ด <laughs> นะครับก็เอาไปดูเป็นแนวทางนะครับใครที่ชื่นชอบสูตรนะก็จะมีลงให้ไปในก่อนหน้านี้ก็เดี๋ยวได้ดูตรงท้ายคลิปเนาะจะมีท้ายคลิปนี้ก็จะมีคลิปเด้งขึ้นมานะครับเผื่อกดย้อนหลังเข้าไปดูให้เป็นนะครับยังไงก็เดี๋ยวตรงท้ายคลิปเดี๋ยวผมตั้งค่าไว้ให้ท้ายคลิปมันจะมีคลิปเด้งขึ้นมาตรงมุมซ้ายมุมขวาอะไรยังไงนี่ก็กดเข้าไปดูกันนะครับนี่แหละมุมข้างๆเนี่ยนะเป็นคลิปย้อนหลังนะครับในสูตรใครชอบในสูตรไหนนะครับแบบไหนก็ลองไปดูลองไปติดตามกันได้นะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ